สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อย มื้อนี้ก็มาเว้ามาคุยกันอีกเนาะ เป็นจังไดครับ มื้อนี้ งานอยู่บุรีรัมย์นี่เนาะลำปลายมาศโอ้ยเบิ่งสะสะอ่อนคักครับเบิ่งมีคน เอาเงินมาให้อีกแล้วเห็นบ่ครับ เอ่อแฟนฝรั่งติ อ่าแฟนฝรั่งเดี๋ยวเอาเงินมาให้แล้วหมื่นหนึ่งโอ้ยจักไปสัญญาหยังไว้ก็บ่ฮู้ เห็นได้ว่าหยังสัญญาเรื่องเอ่อสิเช่า ห้องระยะยาวจั่งซั้นคันเช่าได้จั่งใดล่ะสิได้ให้ ห้าพันไปมามาเปลี่ยนใจให้หมื่นหนึ่งโอ้ยเนาะคนเฮา จั่งแม่นคักเนาะ <laughs> ลูกสาวเฮาดังแล้วคนนี้ไผใครก็เอาไปอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงไปใส่เนาะ เออมัน มันก็แปลกเลยเนาะครับเนาะใส่แล้วมันได้ผลนี่ล่ะปัญหาที่มันแปลกนะใส่แล้วมันได้ผลเนี่ยนะ แล้วก็มีอหยังอะสองตายไอ้สองยายนะมาอีกโอ้ยอยากเห็นน้องเนาะ อยากเห็นน้องมาสองยายอะ ไอ้หลังโค้งๆมายางมาเนาะโอ้ยเวลามาถึงแล้วเนาะ เห็นห้องไห้นำมาแล้ว คักคือคักคือแน่เลยเนาะ ยังว่าโอ้ย แล้วก็ ถึงสิมีเงินหน่อยก็ยังจะให้น้องอยู่นั่นล่ะเนาะให้ด้วยความฮักความแพง คนเฮาก็แปลก ถึงสิบ่มีคันได้อยู่ใกล้อยู่นั่นได้มีแบบฮักแพงก็ควักให้จนได้ นี่แหละคือคนเฮาเขาคนฮักคนแพงกันเนาะ จักสิว่าจั่งใด คนก็มันหลายคักหลายแน่จักสิ ไปหม้องใดก็หลายคนก็ท่าเบิ่งปูเสื่อปูหยังไว้ท่า สู่งานน่ะโลดงานนี้ก็คือกัน แล้วก็ลงจากรถปั๊บก็คนก็มาเข้าแถวรอคิวคือเก่า รอถ่ายกับน้องรอ อยากใกล้ชิดกับน้องอยาก ไอ้จับมือเห็นบ่จับมือ <laughs> อีหลาห้าวจนเจ็บมือเว้ยน้ำตาไหลว่าดีว่าซั่น <laughs> เจ็บมือหลายถือเขาบีบ ไปก็จับบีบจับบีบจนถือเขาบีบจนเจ็บมือน้ำตาไหลเลยว่าซั่นซึมเลย <laughs> เจ็บโอ้ยเนาะ บอกไว้บอกไว้ในเด้อครับไอ้สุคน จับมือน้องก็อย่าบีบเด้อจับซื่อๆคนเฮามันก็เจ็บได้เนาะมันก็เจ็บคือกันอย่าไปบีบน้องมันก็เจ็บแล้ว คน บางเทื่อก็เขาอาจจะบ่ได้ตั้งใจก็ได้ครับพอดึงมันก็ กำไปบังเอิญเล็บยาวหรือจังใดบ่ฮู้ดอก <laughs> แต่ฮู้แต่ว่าน้องเจ็บแล้ว ลูกสาวเฮาเจ็บแล้ว <laughs> ยังซึมๆอยู่ อดทนครับเป็นคนดังเลยเฮ็ดจังได้เนาะ เป็นก็ต้องคนดังก็ต้องอดทนครับลูกลูกเอ้ย สู้ต่อสู้สู้จังไดก็ดังได้ปานนี้ล่ะ เบิ่งแต่ เฮ็ดหยังก็ตามเนาะบ่มีไผเทียบเท่าได้ บ่มีไผดัง ท่อใครไผไผไผก็บอกว่าบ่เคยเบิ่งบ่เคยเบิ่งซึ่งเมื่อใดเบิ่งน้องหมดมื้อหมดคืน บ่ต้องเว้ายากดอกกับผมเองนี่แหละผมก็คือกัน ผมก็บ่เคยเบิ่ง แต่พอเล่าน้องมาคือผมก็มาเบิ่งหมดมื้อหมดคืนคือกันนั่นแหละตีหนึ่งตี ยังนั่นก็ตีหนึ่งพุ่นน่ะบางมื้อแน่ก็ตีหนึ่งแห่งคันใดคันได้ซื้อไลฟ์สดนี่ประมาณตีสองซั่นล่ะ ได้เบิ่ง คันบ่ซื้อไลฟ์สดก็อาจจะเที่ยงคืนจังซี่นะ แต่ว่ามีไลฟ์สดธรรมดาให้เบิ่งก็เบิ่งน้องแล้วก็พยายามสินอน แต่บางเทื่อมันก็เบิ่งไปต่ออีกแล้วล่ะมันบ่ได้นอนเลยเด้ บอกไปผมก็สิเป็นจังซี่เด้อครับเว้าคุยกันไปมันบ่มีอิหยังเป็นแบบ ก็คืออยากเว้าอยากคุยซื่อๆเนี่ยแหละครับอยากเว้าอยากคุยให้ เอฟ ซี นำกันฟังว่ามีความรู้สึกเป็นจังไดแต่ละมื้อแต่ละเว้นเห็นเนี่ยเนาะ เห็นแล้วมันมีความรู้สึกจังไดแน่ คือกันบ่ซั่นน่ะ นี่แหละก็เลยมาเว้ามา คุยกันเป็นเรื่องสนุกสนานไป อย่าไปต้องไปซีเรียส ไผสิดราม่าก็ปล่อยเด้อครับเด้อช่องผมผมเห็นแล้ว <laughs> เห็นแล้วคนมาดราม่าอยู่มีอยู่ แต่ผมก็บ่เฮ็ดหยังดอกปล่อยเขาไปสร้างของเขาเขาอยากเขียนหยังก็เขียนลงไป <laughs> โอ้ยเนาะ ช่องน้อยๆก็ยังสิมาดราม่าอีกเนาะ มันบ่ใหญ่เท่าใดนะช่องก็บ่ทันมีคนเบิ่งทำใดซ้ำคือสิมาดราม่าเร็วแท้ <laughs> โอ้ยเนาะ คนเฮานี่ ไอ้คนตั้งใจสิมาเว้ามาหยังก็มาว่าก็มาว่า ว่าผมบ่มีความความรู้สึกดอกผมก็ซื่อๆล่ะเนาะ บ่ได้คิดอิหยังมากมายเฮาฮักก็ฮักของเฮาเนาะไผบ่มักก็บ่เป็นหยังบ่มักก็บ่ต้องมักเออ เฮาก็มักของเฮาก็พอ เบิ่งก็เบิ่งเฮาเนาะ แต่เจ็บตาก็เจ็บเฮาจักสิมาว่าหยังไง ว่าเฮ็ดหยังว่าไปก็แค่นั้นล่ะ เว้าแล้วก็ขำว่าเห็นอิหยังเฮ้ มาเว้าล่าสุดนี่แหละเกี่ยวกับอิหยังดอกเบิ่งแล้วโอ๊ย ตายๆไปมาในในคอมเมนต์น่ะทะเลาะกัน <laughs> ผมก็เบิ่งผมก็อ่านแล้วแบบหัวหัวหัวอยู่คนเดียว <laughs> ว่ามาทะเลาะกันในเมนเนาะ <laughs> ปล่อยมันผ่านไปซะบ่ต้องไปซีเรียสหลายบ่ต้องไปหลายหรอก <laughs> เออ ว่าแล้วก็ขำแม่ เป็นดราม่าละคำ <laughs> เว้ยเนาะ จังน้อยๆคนติดตามแกบ่จักคนนี่ก็มาดราม่าเฮา จ้าสิไปดราม่าเฮ็ดหยังเนาะเฮาก็มีเว้าของเฮามีความสุขของเฮาหั้นแหละเว้าเรื่องน้องก็มีความสุขแหล้วเนาะ เพราะคนฮักคนแพงน้องเนาะสิว่าจั่งใด สิให้ไปว่าดะจังพู้นจั่งซี้ให้หยัง <laughs> ไปเบิ่งได้เด้อครับไปเบิ่งได้เห็นทะเลาะกันอยู่ สองสาม คนน่ะสี่คนมั้ง ในเม่นนั่นแหละ <laughs> โอ้ยว่าแล้วก็ขำ <laughs> อืม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับเพียงแต่ว่าสะอ่อนกับไอ้ คนเฒ่าคนแก่เนาะมาโอ้ยยายสองยายนั่นล่ะสะอ่อนนำยายของยายอะ ยังว่าคักเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งท้ายคลิปก็ได้ เอายายสองยายนั่นให้เบิ่งท้ายคลิป แล้วก็ ให้เปิดให้เบิ่งหน่อยนึงว่าสิขอ ของไผเนาะก็คือของ เซียนนนท์บ่ขออนุญาตให้เด้อเซียนนนท์หน่อยนึงเอามาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ว่ามีหยัง <laughs> ว่าคนเฒ่าแล้วก็นั่นมา ว่ายายสองยายนั่นมัน เห็นแล้วแบบว่าสะอ่อนแทนคือฮักน้องฮักจนแบบโอ้ยเนาะขนาดยายอ่ะประวัติศาสตร์ดีๆเลยครับ ยายก็ยังมา ฮักมากเลยแล้วไม่บางเทื่อก็มาไหว้จังซี่โอ้ยเนาะ น้องก็ ก็ถึงกับกันกันนั่งลงอย่างดีแล้วเนาะ นี่มื้อนี้บ่เว้าหยังหลายครับนี่ก็ ดึกแน่แล้วล่ะเดี๋ยวก็สิ พาลูกนอน ก็ฝากติดตามนะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แน่แท็กซี่หลงทางวงเล็บเน็ตว่าซั่น บ่มีหยังหลายครับแค่นี้ล่ะครับขอบคุณครับ
เบิ่งซุมื้อบ่ครับ
บ่เบิ่งทุกมื้อ
อยู่ด้วยล่ะเบิ่งทุกมื้อเลย
ตีสี่ตีห้าไปเฮ็ดงานโอ้ยไอ้ลาอาแม่สัญญาว่าก่อนแม่จะบินสามอาทิตย์แม่จะไอ้ แม่ว่าสัญญาให้เขาเช่าบ้านได้แม่ที่แม่จะให้หมื่นหนึ่งเลยที่แรกว่าขอให้ขนลุกให้เช่าระยะยาวเลยเด้อที่แรกเพื่อนก็ให้ห้าพัน
คนละสั่น
โอ้ย โอ้ย กอดกอดจังเลย
มองกล้องแหน่เอาละกล้องแหน่
แม่ดำปีแล้วมาตะพัดพาฝรั่งไปอาบน้ำ
เป็นเซอร์ไพรส์ครับไอ้บอกว่าจนเราไห้เนาะ
พี่มอนอิง ชมรมเดียวกันกับพ่อกันชัย
คุณน่ะ
เอาเดี๋ยวจับมือ
โอ้โอ้โอ้หายเงินหาสิบบาท โอ้
เราโสดนะนี่เราโสดเด้อ
เราไห้ เอาเพื่อไห้
เรายังโสดอยู่ครับ
อืม
มาบัดนี้แม่มาเขามุ่นมุ่นมันสิหายใจบ่ออก
ดูคลิปนี้แล้วขนลุก เอาออกมาย่ายไปแล้วโอ้พระจะเอาเงินให้ โอ้ยตอนนี้ตน อ้าตอนนี้ตน